อรุณสวัสดิ์ตุ๊กตาทั้งหลาย วันนี้มาดูกันว่าเราจะทำเรื่องอะไรกันนะ ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะดีแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังขาดผมอยู่ ไม่เป็นไรเราซ่อมได้ เราจะใส่ดินเบาสีเหลืองเข้าไปตรงหัวเลยนะ จากนั้นก็ทำให้เป็นผมหน้าม้าด้วยมีดดินปั้น แล้วก็ตัดด้วยกรรไกร จากนั้นก็ใส่บันติดเอาไว้ที่หัว แล้วก็ทำให้เป็นลายของเส้นผม จากนั้นก็ปั้นดินเบาให้เป็นเส้นแบบนี้ แล้วเอาใส่ไว้ที่ผมบันติดด้วยกิ๊บสีชมพู ตกแต่งเพิ่มด้วยกาวร้อนแบบ glitter เสร็จแล้วล่ะ แล้วเราก็จะทำไอเดียต่อไปเลย เราจะทาฐานให้เป็นสีแดง แล้วก็ทาสีดำเข้าไป จากนั้นก็มัดผมแกะสองข้าง น่ารักจังเลย
Wow!
หวีผมซะหน่อยไอเดียต่อไปเลย เราจะคลุมหัวด้วยพลาสติกแรป จากนั้นตัดกระดาษเปียกออกมาแบบนี้เลย นำกระดาษเปียกมาคลุมไว้แบบนี้ แล้วก็ทาด้วยกาว ติดกระดาษชั้นที่สองลงไปเลย ใช้นิ้วมือกวาดให้เรียบนะ จากนั้นก็ทาด้วยกาวสีขาวอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เอากระดาษออกมาแล้วตัดด้วยกรรไกร เราก็จะได้ฐานวิกแล้วล่ะ ดูสิสวยมาก เราจะนำผมปลอมสองสีมาเลย ถักเปียด้วยนะ มัดตรงปลายแบบนี้แล้วก็ตัดส่วนเกินออก จากนั้นก็ติดไว้ที่ฐานของวิก แล้วก็ตัดผ้าแบบนี้สีชมพูติดลงไปเลย อย่าลืมใส่ตรงกลางด้วยนะ เราก็จะได้ทรงผมสุดแจ่มใส มันทั้งสวยแล้วก็ดูดี ไงเธอดูสิ ผมฉันสวยไหมเธอชอบเปล่า
Wow!
เดี๋ยวมานะ ดูสิ ฉันดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ดูสิ ฉันสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ทุกๆ5 นาทีเลย ว้าว ผมแกะเธอนี่สวยจังเลย ไม่เคยเห็นใครทำผมได้เร็วขนาดเนี้ย มาเป็นเพื่อนกันมา โอเค โอเค ได้สิ ขอบใจสำหรับดอกไม้นะ อ๋อ ตุ๊กตาสไตล์เกาหลีแขนหักแบบนี้จะทำยังไงดีนะ โชว์หักแบบนี้ไม่ดูแลเอาซะเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะนำผ้าที่มี sequin เยอะๆมา เราจะร่างแบบให้เธอ แล้วก็เผื่อแขนด้วยนะ ตัดออกมาแล้วเย็บเสื้อบอดี้สูทให้สวยงาม ใส่ bodysuit ลงไปเลย ตรงแขนที่ว่างอยู่เราจะยัดนุ่นเข้าไป ใส่แขนแล้วก็เย็บที่ตรงปลายแบบนี้เลย มือของเราได้แล้ว งั้นก็มาทำรองเท้าบัลเล่ต์กันเลย และตอนนี้ตุ๊กตาของเราก็เหมือนนักแสดงมืออาชีพแล้ว เราจะตัดที่คาดผมออกมาจากเศษผ้าที่เหลืออยู่ เราจะมา DIY Accessory กัน นำห่วงเหล็กแล้วก็ริบบิ้นมาติดกันไว้ และอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเล่นยิมนาสติก และตอนนี้ตุ๊กตาของเราก็พร้อมที่จะแสดงยิมนาสติกให้ทุกคนได้ชื่นชมกันแล้วล่ะ เก่งจังเลย อู้ตุ๊กตา LOL ไปโดนอะไรมากันล่ะเนี่ย หูก็ไม่มี หน้าตาก็ไม่มี ทำไงดี เราจะลบหน้าออกด้วยอาเซนโทน กาวร้อนที่อยู่บนหัว เราจะละลายด้วยปืนกาวร้อน เราจะระบายสีตุ๊กตาตัวนี้ให้เป็นสีฟ้าก่อน เว้นส่วนตาให้ว่างไว้นะ จากนั้นก็ติดหูด้วยกาวร้อน ทำหูให้มีปลายแหลมแล้วก็ใส่สีฟ้า แล้วก็ทาสีเคลือบอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะใช้สีเมทัลอะคริลิกได้เวลาทาสีตาแล้ว เราจะใส่สีขาวก่อน แล้วก็ใส่สีเขียวเรืองแสง ใส่ข้างในด้วยสีดำ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ให้ตาดูคมยิ่งขึ้น ใส่เงาที่ตาซะหน่อยนะ ทาปากสีชมพู ข้างในหูก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกัน
Wow.
จากนั้นก็วาดลายด้วยสีน้ำเงินตรงตัวด้วยนะ แล้วก็จุดสีขาว ติดเปียลงไปเลย ทำหางจากเชือก แล้วติดเอาไว้ที่ด้านหลัง ทายซิว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย นี่ก็คืออวตารของเราไง ประชาชนเมืองแพนดอร่า ลองทายซิว่านี่เป็นตัวอวตารเพศชาย หรือว่าอวตารเพศหญิงกันน่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่นาไม่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างใช่อวตารน่ะชอบทำแบบนี้แหละขอบคุณที่แปลงโฉมให้นะจ๊ะ เราจะใส่ริบบิ้นสีดำเข้าไปปิ๊งผมของเราก็เสร็จเรียบร้อยเบบีน้อยเธอมีผมใหม่แล้วนะ หน้าม้ามันบังตาจังเลยโทษที hairstylist ช่วยตัดผมหน่อยหน้าม้ากับแกะสองข้างน่ารักจังเลย bye bye makeup อันเก่า วาดตาแมว แล้วก็ทาสีปาก เด็กน้อยคนนี้จะใส่เอี้ยมสีส้มแล้วข้างในก็เป็นสีเหลืองแล้วก็อย่าลืมใส่รองเท้าสีดำด้วยนะ <laughs> เธอน่ารักจัง ตกแต่งผมด้วยลูกปัด เราจะทำกิ๊บติดผมด้วยดินเบา ทาสีม่วงเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย ลิลลี่เธอดูสวยมาก วันนี้อากาศดีมาเล่นข้างนอกกันสาวๆเล่นอะไรดีงั้นเล่นไล่จับไหมโอเคเธอเป็นคนนับนะได้จ้ะ งั้นฉันจะหันหลังแล้วก็นับแล้วนะ1 2เริ่มได้เด็กๆที่เหลือยืนอยู่ข้างหลังเธอ เพื่อนๆค่อยๆเดินแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะใครขยับคนนั้นแพ้ สวยแล้ว ดันมาเผลอยืนขาเดียวจนได้ โทษทีฉันแพ้แล้วโอเคเล่นใหม่ เกือบเสร็จแล้ว โธ่ฉันแพ้หรอกเหรอเนี่ย โถ่เกือบจะชนะแล้วเชียวตอนนี้เหลือสองสาวแล้วนะใครจะชนะกันล่ะ9อีก1 9เย้ ลิลลี่เธอจับพวกเราไม่ได้เย้ <laughs> นะตุ๊กตาตัวนี้หายไปเยอะเลยลาลี่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนให้เธอเป็นอะไรสักอย่างลบหน้าออกเลย จากนั้นตัดผมด้วยมีดคัตเตอร์ที่รนไฟแล้ว จากนั้นก็หยอดกาวร้อน ทำหนวดจากดินเบา แล้วก็ติดไว้ที่ปาก ทาให้เป็นสีชมพู แล้วก็ทำหูใหญ่ๆจากดินเบา หยอดกาวร้อนเลย ระบายให้เป็นสีเดียวกัน ทาตาข้างล่างให้เป็นสีขาวส่วนข้างบนก็จะเป็นสีแดง ตรงนี้ไม่ใช่หนวดแต่เป็นจมูกต่างหาก <laughs> แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ด้านบนได้เลย ใส่ขนตาแล้วก็วาดดวงตา ข้างในจะเป็นสีชมพูอ่อน โทรลตัวน้อยของเราเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็อย่าลืมจุดตาสีขาว แล้วก็วาดปากเลยนะ <laughs> เจ้าตัวน้อยยิ้มแล้วสินะ ทำผมสีชมพู แล้วก็ติดกาวร้อน อย่าลืมใส่หน้ามานะ แล้วก็มัดให้เป็นโพนี่เทล ว้าว เธอดูสวยมากๆเลย เราจะตัดมงกุฎออกมาจากผ้าสักหลาด ติดเอาไว้ที่วงแหวนของฝาขวด Wow! ทำดอกไม้ออกมาเลย ติดประดับตกแต่งมงกุฎของเรา สวยจัง โทรลตัวน้อยสีชมพู เธอชอบอะไรที่เป็นสีเขียว ตัดชุดของเธอจากผ้าสักหลาดสีฟ้า ติดเข้าไปด้วยกัน ลองสวมเลยนะตุ๊กตา ติดกาวด้วยนะ แล้วก็วาดลายด้วยสีอะคริลิก <laughs> น่ารักจัง โทรลน่ารักน่ารักแบบนี้ใครจะไม่อยากเป็นเพื่อนกันล่ะชอบทำอะไรสนุกสนุก มาร้องเพลงแล้วก็ dance ด้วยกันไหม Wow! ว้าว เป็นเคสที่ยากเหมือนกันนะเนี่ย ตุ๊กตาตัวนี้ไม่มีหัวนะสิ แต่ไม่เป็นไร ขอกล่องน้ำหอมหน่อยค่ะ เราจะตัดกล่องด้วยมีดคัตเตอร์ โอเค จะออกมาสองกล่องแบบนี้ เราจะพลิกกลับด้าน ทีนี้เราก็ได้กล่องที่มีฝาปิดแล้ว เราจะเจาะรูข้างในแบบนี้เลย ติดด้านที่เหลือด้วยเทปสายรุ้ง ตัดส่วนเกินออกเลย จากนั้นก็ติดเทปลายอื่นๆลงไป นี่คือทีวีไง วาดดวงตาแบบนี้แล้วก็ตัด เราจะนำหลอดไฟ LED เก่ามาใส่ถ่านแล้วก็ติดเข้าไปข้างใน อย่าลืมกรีดอายไลเนอร์แล้วก็เขียนปากนะ นำที่คาดผมของตุ๊กตา LOL มาเลย ตัดหูออก โรยด้วย glitter แล้วก็ติดไว้ด้านบน อะไรกันน่ะ หุ่นยนต์เหรอ หรือว่าเป็นเด็กคนที่ชอบดูทีวีจนกลายร่างเป็นทีวีไปแล้ว <laughs> ช่างเถอะ แต่เธอก็ดูดีมากเลยนะ
I am a robot.
เราจะนำขวดเปล่ามา แล้วก็ตัดด้วยมีดคัตเตอร์ ทาสีอะคริลิกสีขาวได้เลย จากนั้นก็ทาสีอะคริลิกสีทอง ใช้แปรงทาแบบนี้เลยนะ ทำให้มันดูเก่าลง จากนั้นก็ติดเชือกได้เลย อย่าลืมใส่ขาตั้ง ลูกปัดเนี้ยพอดีเป๊ะเลย จากนั้นก็ตกแต่งสักเล็กน้อย ทีนี้ก็ตกแต่งอ่างอาบน้ำของเราด้วยลายดอกไม้ แล้วก็ใส่เชือกลงไป ตรงนี้จะเป็นรูระบายน้ำ เราจะมาทำฝักบัวกันเลย แล้วก็ติดส่วนนี้ลงไป น้ำจะได้ไม่ไหลไง เราจะมาทำก๊อกน้ำกัน เราจะสอดลวดเข้าไปแบบนี้เลย ติดเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วล่ะ อ่างอาบน้ำสุดวินเทจแบบนี้หายากจริงๆ กุลสตรีตัวจริงสามารถใช้อ่างอาบน้ำนี้ได้เท่านั้น บางทีหน้าตุ๊กตาก็เลอะจนเกินไป แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะใช้อาเซนโทนลบมันออกเลย เอ้าแล้วส่วนจมูกล่ะ ดีนะที่ตัวตลกเขาใช้จมูกสีแบบนี้เพียงแค่ใส่ดินเบาเข้าไป ตุ๊กตาของเราก็กลายเป็นตัวตลกแล้ว เราจะร่างเสื้อผ้าให้มีขนาดใหญ่กว่าตัวตุ๊กตา ตัดออกมาแล้วก็ติดด้วยกาวร้อน แล้วก็เย็บแบบนี้ได้เลย สวมกางเกงเข้าไปดูนะ ฉันว่ามันดูเหมือนถุงนอนมากกว่า ถ้าเกิดว่าเราดึงเชือกแบบนี้มันก็จะกลายเป็นกางเกงแล้วไง สวยใช่ไหม เราจะตกแต่งด้วยริบบิ้นได้เลย อ๋อแล้วก็ใส่ปอมๆเข้าไปด้วยนะ จากนั้นก็ใส่ที่รัดเข็มขัดเข้าไป ใส่กางเกงใหญ่แบบนี้ต้องใช้สายรัดช่วยนะจะบอกให้ เอ๊ะใส่รองเท้าอะไรดีนะ ทำเองเลยก็แล้วกัน อย่าลืมใส่เชือกผูกรองเท้าสีดำนะ ตัวตลกจะขาดเมคอัพไปได้ไง เราจะใช้สีชอล์กสีขาวทำให้หน้าของตุ๊กตาขาวขึ้น ปัดแก้มด้วยสีชมพู แล้วก็วาดตรงส่วนของตา อย่าลืมติดโบแสนน่ารักอันใหญ่ๆ ติดลงไปที่กิ๊บเลย ตัวตลกของเราน่ะทำให้ทุกคนอารมณ์ดี ขนาดคนที่เศร้าอยู่ก็ตาม เราจะตัดกระดาษออกมาแบบนี้ ปลิ้นผ้าพื้นหลังให้เป็นลายดอกไม้ แล้วก็ตัดออก จากนั้นก็แปะไว้ที่กระดาษ ตัดส่วนเกินออก เราจะใช้กาวแท่งเพื่อติดกระดาษสองอันนี้เข้าด้วยกัน หยอดกาวร้อนที่ขอบแบบนี้แล้วก็ติดเชือก ติดลูกปัดให้เป็นขา ใช้กาวร้อนจะได้ไม่หลุดไง เราก็จะได้เฟอร์นิเจอร์สุดวินเทจมาแล้วล่ะ ทีนี้ตุ๊กตาของเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ใส่โฟมลงไปดีกว่า โอ้อุ่นดีจังเลย มาจุดเทียนพร้อมกับแช่อ่างน้ำร้อนๆแบบนี้สบายตัวมากเลย โอ้ไม่ ตุ๊กตาน้อยไปโดนอะไรมา อย่านะ อย่าทิ้งกันเลย เราจะลบหน้าออกด้วยอาเซนโทน ทาตาให้เป็นสีขาวก่อน ใส่สีฟ้าเข้าไป แล้วก็ใส่ตาดำสีดำ ทำลายดวงตาด้วยสีชมพู ใส่อีกเล็กน้อยด้วยสีม่วง สีตาของเธอเนี่ยเหมือนกับสีผมเลย จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ใส่ขนตา อย่าลืมใส่อายแชโดว์สีฟ้านะ ทำดวงตาให้แวววาวด้วยสีเคลือบอะคริลิก ใส่ตรงใบหน้าให้เป็นสีขาว ใส่สีชมพูที่ปาก ทำตาให้ดูโตขึ้น แล้วก็ย้อมสีขาวของยูนิคอร์น แล้วก็ติดดอกกุหลาบพลาสติกลงไป ทาสีแล้วก็โรยด้วยกากเพชร ใส่เข้าไปที่ตุ๊กตาเลย ทีนี้ก็ได้แล้วล่ะ พอแต่งแล้วเธอก็ดูสวยมากเลย <laughs> รู้สึกจะร่าเริงขึ้นแล้วสินะ งั้นดื่มนมกันไหม <laughs> นำ palette อายแชโดว์เก่ามาเลย ติดกระดาษแข็งสีขาวเข้าไป แล้วก็ติดเชือกเลย 1และ2ที่นั่งได้แล้ว จากนั้นก็หยอดกาวร้อนแล้วก็ติดขา ตกแต่งเก้าอี้ของเราให้ดูสวยหน่อย นิดหนึ่งนะ ขอตกแต่งก่อน ตัดกระดาษสีชมพูให้เป็นรูปหัวใจ ติดไว้ที่พนักพิง ตุ๊กตา LOL จะต้องรู้แน่เลยว่าเราน่ะรักเธอ เธอน่ะดูสวยสง่าเหลือเกิน เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับนะ ขอถ่ายรูปก่อน อีกหน่อยเธอจะได้กลายเป็นนางแบบมืออาชีพแล้วล่ะ อ๋อ น่าสงสารจังเลย แต่ว่าทั้งสวนมันก็ยังดูดีอยู่นะ อย่าเพิ่งทิ้งเลยนะ ลบสีต่างๆออก ใส่สีอะคริลิกสีม่วงอ่อน ทาตาให้เป็นสีขาวก่อน ข้างในจะเป็นสีฟ้า ดวงตาสีดำ กรีดอายไลเนอร์สีดำบางๆ แล้วก็จุดตาให้เป็นสีขาว เขียนคิ้วสีฟ้า ดูสิ หน้าเธอเหมือนใหม่แล้วนะ ทาลิปให้เป็นสีชมพู จากนั้นก็หยอดกาวกากเพชรลงไปเลย เห็นไหมทิ้งไปก็เสียเปล่านำกระดาษโฟมแวววาวมา เราจะทำทั้งหมด 5 ชิ้นนะ ตัดออกมาเลย แล้วก็ติดกาวร้อน ติดไว้แบบนี้เลย ติดทั่วๆตัวเลยนะ ตุ๊กตาของเราพร้อมแล้ว และตอนนี้ก็ได้เวลาของอ c เซสซอรี่ติดกำไลเพชรลงไป แล้วติดเพชรปลอม วาดเส้นเล็กน้อยเพื่อตกแต่ง ตัดปีกจากผ้าโอแกนซ่า แล้วก็ติดเพชรปลอมลงไปเลย นำลวดกำมะหยี่มาแล้วก็ดัดตรงปลาย ติดไว้ที่หัวเลย เธอว่าฉันเป็นผีเสื้อหรือว่าแมลงปอกันนะ จริงๆแล้วฉันเป็น fairy ต่างหากฉันน่ะสามารถแปลงร่างได้ ขอบคุณลาลิลูที่ช่วยแปลงโฉมให้ฉันนะ เราจะวัดกล่องอายแชโดว์เลย ใช้มีดคัตเตอร์กรีดออก หยอดกาวร้อนแล้วติดเข้าด้วยกัน และอันนี้ก็จะเป็นส่วนของฝา ติดเข้ากันด้วยกาวร้อน ตัดแปรงออกมา นำส่วนนี้ของแปรงมาเลย อันนี้จะเป็นขาไง แล้วก็ทาสีอะคริลิกสีเบจ ติดเทปสีทองเข้าด้วยกัน แล้วก็ติดที่จับลิ้นชัก นำกระจกออกมาจากตลับแป้งเก่า แล้วก็ติดเชื้อเข้าไปเลย จากนั้นก็ตัดลวดออกมาแบบนี้ด้วยคีมเลย แล้วก็ใส่ลูกปัดลงไป ถ้าเกิดว่าตุ๊กตา LOL อยากจะดูอะไรสวยๆแล้วก็ดูที่กระจกสิ ร้อยลูกปัดลงไปที่ลวด แล้วก็ติดฝาด้านบน ติดเทปสีทองลงไป และตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะข้างเตียงไงล่ะ เป็นของตกแต่งห้องที่สวยจริงๆ ไงจ้าตุ๊กตา LOL ไม่ดึกไปหน่อยเหรอจะออกกำลังกายตอนเนี้ยอ๋อเปล่า คือฉันแค่อยากจะส่องกระจกอะ ใช้เก้าอี้ฮึบ เห็นแล้วล่ะ ว้าวเธอดูสวยเหมือนกันนะเนี่ย บาร์บี้จ๋าเธอไปโดนอะไรมาไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ ดึงกระดาษทิชชู่ออกมาแล้วก็ผสมกาว คลุมหัวตุ๊กตาด้วยแผ่นพลาสติก นำส่วนที่เราผสมมาวางไว้บนหน้า รอให้แห้งแล้วก็ตัดออก ระบายด้วยสีอะคริลิกสีขาวตกแต่งซะหน่อย ใส่ลูกปัดจิ๋วลงไป อีกข้างหนึ่งก็จะติดเพชรปลอม ตรงขอบของหน้ากากเราจะติดเพชรที่ใหญ่ขึ้น อย่าลืมติดซีเควนซ์สีฟ้านะ ใส่เพชรเข้าไปอีก แล้วก็ใส่ขนนก Amazing หน้ากากนี่ดูสวยมากเลย <laughs> ขอบใจนะจ๊ะ ฉันจะไปงานเต้นรำด้วยหน้ากากอันนี้แหละ อ๋อ รถมาฉันมาแล้ว จะต้องระวังหน่อยเพราะว่าใส่หน้ากากแบบนี้ เมื่อกี้ใครบอกจะทิ้งตุ๊กตาตัวนี้นะ ตุ๊กตาที่สวยน่ารักขนาดนี้นะเหรอ เพียงแค่ใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ตุ๊กตาก็จะกลับมาสวยเหมือนใหม่